สวัสดีครับน้าๆ ที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ วันนี้อยู่กับผม น้าท๊อป Newstory นะครับ วันนี้ออกมา เปิดหมายใหม่นะครับ มีพี่ชายบอกครับว่ามีปลาชะโดครับ วันนี้เราก็ได้นำเหยื่อสดนะครับ มาทดลองตกดู นี่ครับ วันนี้มากับน้าต้นนะครับสองคน นี่ครับสภาพหมาย สวยมากนะครับ หวังว่าคงมีตัวนะครับผม มาเป็นครั้งแรกนะครับ นะครับ ไปลุ้นพร้อมกันครับผม นี่นะครับ ตอนนี้มาเปิดหมายใหม่นะครับผม โดนแล้ว ตีไปไม่ถึงห้านาที ยังเตรียมของอะไรไม่เสร็จเลยครับ หืม ยังยังยัง ครับ ขอโทษนะครับ กล้องไม่ได้ติด โอเคครับ เรียบร้อย ใช่ปะ ไม่ใช่ล็อกไลน์ตั้งเป็น ครับ โอ้โห กล้องยังพันติดเลย เขียบมันหมานครับผม ตีไปถึงห้านาทีครับ เช็คหมายครับผม เปิดหมายใหม่นะครับ มีพี่ที่มาเมื่อวานนะครับ เขาบอกว่าปลาชะโด กำลังกัดรังนะครับ ผมก็วันนี้ก็นำเหยื่อสดมาตีเลยนะครับผม โอเคครับ มันหมานครับ ครับ เดี๋ยวตีกันต่อครับ นี่นะครับ
ใหม่มาแล้ว
ปลาชะโดตัวแรกนะครับ เปิดหมายใหม่ พี่ชายบอกว่ามีปลาชะโดนะครับ วันนี้ผมก็เลยมา ลองเลย ครับ ตัวแรกครับ ไม่ถึงห้านาทีครับ สวยๆ หวังว่าน่าจะได้หลายตัวนะครับวันนี้ โอเคครับ ไปอีกแล้ว ฟองฟอดเลย กำลังเขมือบเห็นเป็นฟองขึ้นมา ไปแล้ว ต่อเนื่องเลยครับ ดึงต่อเนื่องเลยครับผม คลายครับ น่าจะได้แล้ว คลายเหยื่อ หมุนตีใหม่ ลองหมุนไปดู อืม คลาย อยู่ดิ เออ อยู่ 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 คลาย คลาย นี่ครับสภาพไม้ ส่งนานไม่ได้นะครับ มันเป็น มีพวกหญ้าพวกอะไรเยอะมากครับ เลย เราก็เลยตีช่องว่างนะครับ มันมีช่องว่างอยู่นิดเดียว หมายใหม่นะครับ มาครั้งแรกเลย โดนปะ หลุด หลุดครับ โอ้โห ฟองฟอดเลย ถือว่ากินดีนะพูดถึงเนาะ สามไม้ติดเลย ได้หนึ่งตัว ดึงสามครั้งแล้วครับตอนนี้ ทำไมครับ ตีใหม่ แรงมากครับตอนนี้ โดนอีกแล้วครับ ไม้ที่สี่ ต่อเนื่องเลยครับ อยู่ครับ อยู่ หลุดเลย เอาเมื่อกี้อยู่แล้วก็เหรอ กำ หลุดอีกแล้ว ตีไปใกล้ๆครับ มันไกลมากครับ ว่าตรงช่วงฝั่งนี้มันเป็นป่า ต้องเสี่ยงเอาดูครับ เสี่ยงติดเหมือนกันนะครับ ตอนปลาดึงไป ตอนนี้ได้หนึ่งตัวแล้วครับ ดึงดีมากนะสี่ไม้ติดครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งคว้างไปแล้ว ข้างหน้าส่งลองส่งยาวดูเนาะ โอเคครับ ไปดึงกันครับผม วันนี้ลองมาเทสเหยื่อตัวใหม่ดูครับ เพิ่งซื้อมาไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนน้าต้นก็เฝ้าหน้าดินอยู่นะครับ ลองตีดูครับว่า action มันจะเป็นยังไง เออ action ก็โอเคนะครับ ป๊อดป๊อดเลยครับ มันเบ็ดสามทางกลัวติดยากนะครับตีได้เฉพาะน้ำโล่ง น้าต้นเรียกครับ โดนนะครับ ดึงครับดึง ไปเลยครับ มันเขมือบป่ะ ขาเหยื่อไหม ฮ่าหอบเลย หมุนขึ้นมาจุ่มเลือดใหม่ก็ได้มั้ง ขาเหยื่อครับ ถือว่าดึงดีอยู่นะครับแต่อุปสรรคมันเยอะ ถ้าน้ำโล่งๆนี่ส่งอยู่ยาวน่าจะไม่พลาดนะครับ แต่ก็ต้องเสี่ยงกันดูครับแต่ของแบบนี้ นะครับเดี๋ยวขึ้นมาจุ่มเลือดใหม่เนาะ นี่ครับตรงโน้นครับมี น้าๆมาตกปลา ลอยอยู่ห่วงยาง
ไม่จะตามคอก
น่าจะตามคอกนะครับผมว่า เห็นป่ะไม่รู้ นู่น เมื่อสักครู่นะครับดึงไป ขายเหยื่อก่อนเอาเหยื่อกิน ถือว่าดึงดีเนาะหมายนี้ เด็ดเลยแหละดูแล้ว มาเปิดหมายครับมาครั้งแรกครับดึงสี่ห้าครั้งครับ ปัญหาคือแบบเราส่งนานไม่ได้ครับตรงนี้เป็นป่า เราต้องวัดใจแบบส่ง สักพักแล้วก็วัด แต่ส่งนานนี่กลัวติด หญ้าตรงนี้มันเป็นหญ้าอะไรเอินหญ้าอยู่นี่หญ้าไหมเนาะ เอินอ้อไง โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ หลังจากไปซื้อข้าวมานะครับ เนี่ย น้าต้นโดนนะครับ ผมซื้อคนเดียวครับน้าต้นเฝ้าเบ็ดอยู่ ดึงหลายทีป่ะ ดึงสองที ขาดรอบนึง แล้วกลับมากินใหม่ เออเบ็ดยังคาปากอยู่แล้วกลับมากินใหม่อีกอ่ะ
ลูกกระเพาะ
เออ โดนโดนน้าต้นนะครับโอ้โหมันหมานครับวันนี้ สองตัวแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน ร้านข้าวก็อยู่โคตรไกลเลยครับไปแบบ สิบกิโลได้ ไปซื้อไอ้กกตาลเนี่ย ร้านปิดหมดเป็นวันไอ้เลี้ยงอะไรไม่รู้ศาสตร์จีนอะไรไม่รู้ ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนครับ มาครับกินข้าวครับ โคตรลำบากนะไม่ใช่เรื่องเรื่อง กินข้าวตากแดดมีที่ไหน ข้าวอิ่มเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อท่านผู้ชม ทนได้ ร้อนแค่นี้ ข้าว กะเพรา ออกไปซื้อโคตรไกลเลยครับ สิบกิโลน่าจะได้ครับแล้วขับรถออกไป โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับ ตอนบ่าย น่าจะมีตัวข้าวกินนะครับปลาเยอะนะผมว่า หมาย โอเคครับ ไปครับตอนนี้ ว่าจะย้ายหมายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเมื่อสักครู่ แดดร้อน เดี๋ยวไปหาที่มาเหมาะดูดีก่อนดีกว่า ฝั่งนู้นครับ ไป ครับตอนนี้ย้ายมา จุดที่สามแล้วครับ ไม่ย้ายอีกแล้วไม่กินจะจะกินหรือไม่กินก็ รอไปลุ้นกันดูครับผม แดดก็ร้อนมากนะครับตอนบ่าย โอ้ย ตีลงได้ปะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ยวางก่อนเถอะ แจ่มจัดประหลัดบอกนะครับตรงนี้
นั่นนะผมนะนั่นนะมี เดี๋ยวเอา
สวยมากครับตรงนี้ ครับ สายลุยครับสายลุย ดูเหมือนก็มีคนมาตกอยู่นะใช่ไหมตรงนี้ ลองไปตีกันดูครับ มันจะมีตัวดึงหรือเปล่า นี่นะครับตอนนี้เราย้ายมาจุดที่สามนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวดึงหรือเปล่าแต่สวยมากครับตรงนี้ โอเคครับเป็นไปลุ้นกันต่อไป แดดก็ร้อน เดินลุยมา ตีนเสื้อผ้าเสื้อผ้าดำหมดเลย คืออะไรอะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามนะครับผม เงียบมากนะครับช่วงบ่ายไม่มีดึงเลย วันนี้สู้แค่ สี่โมงครึ่งครับ ถ้าเงียบก็ ก็ต้องกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ได้สองตัวเหมือนเดิมนะครับผม แดดก็ร้อน ช่วงบ่ายมานี้ไม่ดึงเลย โอเคครับ ไปลุ้นกันอีกสักพักนะครับ ตอนนี้ครับสี่โมงครึ่งนะครับผมปลาไม่ดึงเลย กลับบ้านไป ทำ เมนูอาหารดีกว่าครับ น้ำตื้นๆเองตรงเนี้ยกลับบ้านเรา
อืม เออเอออะไร
เอ้าตกฉัน
เยอะพี่เกียร์
โอ้โห เงียบมากครับช่วงบ่าย ได้ในช่วงเช้าครับสองตัวเดี๋ยวกลับไปทำอาหารกันครับผม จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมครับ
เอาดีขึ้น
ครับผมปลาที่ได้ชะโดสองตัวแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งตัวใช้ดีอยู่ เดินน้ำเบิกนะครับปลาช่อนน้ำเบิกก็
ผมได้
เดินล้อไปตีฝั่งนู้นครับ ได้มาเมื่อสักครู่นะครับ สามตัวครับผม เดี๋ยวกลับไปทำเมนูอาหารกันครับ หมายนี้ครับต้องมีซ้ำครับผม
ต้องมีแตกเข้าไปนี่
แต่อันนี้มาเช็คครับทริปแรก ก็พอมีตัวครับ โอเคครับผมเจอกันที่บ้านครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับอันนี้ครับ ชะโด ที่เราได้นะครับ แล้วก็ช่อนหนึ่งตัวครับน้ำเบิกกลับบ้านไปแล้ว วันนี้เราก็จะทำเมนู น่าจะเป็นลวกจิ้มนะครับน่าจะเด็ดสุดแล้วครับสำหรับเนื้อปลาชะโดนะครับผมโอเคครับผม
วันนี้ทำอะไรกินครับน้าท๊อป
น่าจะเป็นเมนูลวกจิ้มนะครับน่าจะเด็ดสุดแล้ว
อ๋อ
เมนูอื่นก็ไม่รู้จะทำอะไรครับน้านะท่านไหนที่ มีเมนูเด็ดๆสามารถบอกได้นะครับเผื่อครั้งหน้า ผมจะได้ลองไปทำนะครับผม นี้ก็ ลวกจิ้มไปก่อนครับ นึกไม่ออก โอเคครับ นี่นะครับชะโด ที่เราจะทำลวกจิ้มนะครับ เปิดแฟลชกัน นี่ครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ
หมอแข่ง
ก่อไฟ
เปิดหม้อต้มพุ่น
ใส่เลยไหม
บ่เปิดให้
นี่ครับหม้อน้ำซุปครับ ก็มีหอม แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดครับทั่วไป แล้วก็น้ำจิ้มครับ แล้วก็ เทน <laughs> โอเคครับผม
เห็นเนี่ย
นี่นะครับ จิ้มจุ่มปลาชะโดนะครับผม ลองชิมบอกรสชาติดิ
ยอด เปรี้ยวหวาน
เด็ดมากครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
随波飘摇，海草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 ，浪花里舞蹈。